สวัสดีครับผมอยู่อันนี้นะครับอีกแล้ว เช่นเคย วันนี้ผมจะ เปิด เกมละ ขอตัว ว่าผมจะเล่นสไตล์ ทุกคนอย่าเบื่อและดูให้จบด้วย คือขอถ่ายคลิป กดติดตามขอให้ แข็งแรงนะครับ เย้ได้เข้าแล้ว ได้เล่นละ Yes, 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 yes ได้เล่นแล้ว เย้ เพื่อน นี้ ดี ไป เล่น เฮลต่อเถอะ แล้วเย้ ก็จะพุ่งเข้าไปที่ จุด ส่ง อันนั้นนะครับ ความเร็วคนวิ่งธรรมดา ไม่ทำนะตอนนี้ ได้ยินเสียงที่ ถ้าได้ยินเสียงพัดลมขอโทษด้วยนะครับบ้านผมเปิดพัดลมมันร้อนจริงๆ sniper อยู่ข้างบน นะครับ อยู่ข้างล่าง ตายกูยิงหัวกูไม่ตาย ยิงหัวกูไม่ตาย อุ้ย กำลังไปมี sniper อยู่ยังพอไหว sniper อยู่หน้า มีไป ยิงขึ้นมา ยิงขา ยิงยิงยิง โอ้วิ่งเข้ามาทำไมเนี่ย ตาย ตายหนึ่ง ใช่จุดมี sniper ไม่เห็นรถบังอยู่ นะ นี่อ้อมหลังนี้ดีกว่า อ้อมหลัง ข้างๆหมด ไป ไม่ได้
I'm on site.
ไปไม่ได้คาโก้
Prepare to deploy.
คาโก้ สองแขนเลย แขนเลย
Stay cool. We're not alone.
แต่ว่าอยู่กระเป๋าเนี่ยอยากซื้อของอยู่จัด อันนี้มาอยู่ข้างล่างได้ไงไม่รู้
Outstanding. Keep it up.
นี่ คือหน้ากาก บัง หน้าด้วย ขึ้น ไป ไป เลย ตัววิ่งโอ้โห โอ้ไป นี่สาดใส่เลย โดนสักนัด ตัวยิงจากทางนู้น เกือบตายหมดแล้วขาเลี้ยวสองข้าง ขาเลี้ยวสองข้าง มีตัวข้างในนี่ วัดของมัน อะไร เป็นสูง ไม่ อยู่สาม สควอตอยู่
Is this where it ends?
สารไฟมันตาย เกือบตายเพื่อน อุ้ย ยิง โอ้ตาย ไปเลย โอ้โห ตายปืน อะไรครับเนี่ย เราทำซึ่งนี้ได้เหมือนกัน ให้มานานละ ขอจบไปเพียงเท่านี้ มารีน่าเบรกเอาให้ดูจนจบขอให้แข็งแรงนะครับทุกคน บ๊ายบาย